วันนี้จะมาลองอ่านบางส่วนจากนิยายเล่มใหม่ของผม คดีดาบลาวยาวแดงฉบับพิมพ์ครั้งที่สองนะครับ ก็จะเป็นฉากเปิดเรื่องของนิยายเรื่องนี้เลยสำหรับฉันสามสิ่งซึ่งสวยงามที่สุดในโลกได้แก่ผู้ชายสีไวโอลิน สามสาวใบเถาและงานเลี้ยงลีลาศ กระทั่งทุกวันนี้ยามได้ยินเสียงดนตรีจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงหลานๆเรียกซีดีคุณปู่ ฉันหลับตามองเห็นลานเต้นรำ สาวสวยในชุดกระโปรงบานสร้อยกำไลพราวเต็มข้อมือสะบัดแขนทีหนึ่ง เครื่องประดับกระทบกันดังกรุงกริ้ง หนุ่มสวมสูทตั๊กแตนโก้เก๋ โปะน้ำมันจัดผมทรงเท่ ดนตรีสดบรรเลง ชึงฉับฉับ ชึงฉับฉับ ห้องละสามจังหวะเรียกว่าเวียนิสวอลชายหญิงวนทวนเข็มนาฬิกา สลับเวียงไปมาเหมือนดวงจันทร์หมุนรอบโลก โคจรรอบดวงอาทิตย์ ชะดัดชะดัด ชาชาชะดัด quick step จังหวะที่ผู้คนกระโดดไปรอบๆฟลอร์ประหนึ่งฝูงนกกระทุงขายาวก้าวเท้าหยุกหยิก เล่นน้ำจับปลาในบ่อ พอเสียงกลองตุ้มตามด้วยเบสตึกตักตึกตัก ได้เวลาแทงโก้ จังหวะอันร้อนฉ่า หนุ่มสาวละลายในอ้อมแขนกันละกัน ฉันสงสัยใจจะรู้สึกอย่างไรกับงานลีลาศที่ว่างามนักหนา หากยายแก่คนนี้เต้นรำได้จริง มันจะวิจิตรพิสดารขึ้นหรือขี้ริ้วขี้เหร่ลง เคราะห์ดีที่ฉันเห็นจะไม่มีวันรู้คำตอบ อายุอานามปูนนี้กระดูกกระเดี่ยวผุกร่อน หมอบอกว่าถ้าหกล้มหรือโดนใครเหยียบเท้า อาจต้องเข้าเฝือกตลอดชีวิต แล้วใครเล่าจะเรียนเต้นรำได้โดยไม่เคยหกล้มหรือโดนเหยียบเท้าเลย แต่เพราะความปรารถนาที่ไม่อาจเติมเต็มนี้กระมัง ถึงหนุนให้งานรื่นเริงในความทรงจำงานวิไลนัก ใช่แล้วล่ะ งดงามไม่มีอันใดเปรียบ กระทั่งคืนที่หญิงสาวยืนโดดเดี่ยวอยู่กลางฟลอร์ ไม่สินะ โดยเฉพาะคืนนั้น หล่อนโอนเอนเหมือนต้นสนลู่แรงลม หลับตาพริ้วปริ่มฝันก่อนล้มพับลงกับพื้น ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้หนังสือเนี่ยวางขายตามร้านหนังสือทั่วไปแล้ว หรือจะซื้อออนไลน์จากเพจปริซึมหรือเพจของอมรินทร์ก็ได้ ถ้าสนใจก็ลองหาซื้อมาอ่านกันดู ขอบคุณครับ